โอ้โห อะไรโบ
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำอยู่ก่อนอ่ะ
อื ม
มันเดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวจะดาว
ผมไม่ได้ซื้อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยอืม โอ้ยเจ็บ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  แล้วช่วงเวลา ก็เก็บอื่นไปก่อน อืม เอานี้กันแล้วกันครับบางคริสต์มาสครับ ระวังด้วยนะครับบางเซิร์ฟมันก็เล่นไม่ได้ อืม เอาละ ผมดูลายนี่ครับ
เราก็มี ฮ่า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 
ก็มีแล้วก็มี จิ๊บจอย แอร์ยังเป็นไงเสือไทยทำไมรับตาทำไมหนึ่ง อัดไม่เป็น อัดไม่เป็นโอ้โหไอเด็กว่านนอกเอ้ย เด็กบ้านนอกจริงๆจริงๆ เด็กบ้านนอกจริงๆเลยนะเนี่ย โหมืดด้วยเสียงเลย เอาเชือกสลามมาละ ไอ้ที่ของผมอยู่นี่แล้วโอ้โห ผมก็ไม่เห็นจะด้วยว่าตรงไหนเนี่ย ผมก็อยู่ เอาแล้วผมก็อยู่นี่นี่นี่ เต็มเต็มหมดอ่ะ แล้วผมก็แป๊บ อ่าออกเข้ามาดีกว่า อืม เซิร์ฟมันเกินกัน เซิร์ฟนี้เขาจะทำขึ้นมาสวยหน่อยนะ คือผมทำวิดีโอให้ผมมา จริงไม่ใช่หรอก ผมเป็นคนตั้งปุ่มให้
นี่เข้าไปในนี้เลยแล้วก็กดอันเนี้ย แล้วก็จะได้แล้วเราก็
ง่ายโคตร อืม ก็อย่างนี้ครับ ผมจะมารีวิวเกมนี้นะครับ อืม อืม อะไรนะครับ โอ้ย อืม โอ้ย เดี๋ยวให้ดูคลิปบางอย่าง
ครับก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะครับ อ่าวันนี้นะผมก็มาพร้อมกับ Minecraft นะครับ วี ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ Alpha B สามนะครับ โอเค ก็หลังจากที่
คุยกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา ไม่ใช่สิอยากได้พัสดุจากแฟนๆนะ <laughs> มั้งนะ ถ้าใครอยากส่งพัสดุมา มา add ไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะบอก ค่ะนี้ก็จะมารีวิวพัสดุ ที่ลูกค้าฝากมานะคะ พัสดุ พัสดุซองนะคะ ก็นี่นะคะชื่อ ชื่อว่า
อืม นะครับเราจะมา ประมาณครับ